สวัสดีนะครับ พี่ๆที่ ดูดบารากุพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะฮะ เอ่อคือวันนี้ อืมผมก็จะมาทำตามสัญญานะครับก็คือผม จะ ใส่ยาให้ดูว่ามันเป็นยังไงแล้วดูดออกมาเป็นไงคือตอนนี้ผมจุดถ่านไว้แล้ว นะครับจุดถ่านไว้แล้ว เดี๋ยว อุปกรณ์นะฮะ ทั่วๆไปก็อย่างที่ผมบอกก็คือมีโจ นี่อันนี้คือฟอยล์รองถ่านผมใช้แล้วนะฮะดู ดูสภาพแต่ว่าไม่ติดไม่ติดฟอยล์ อันนี้คือห่อถ่านอาจจะขาดบ้างอะไรบ้าง แต่ลองสังเกตนะฮะตรงที่ผมพับตรงนี้ไม่ขาด แล้วแต่พี่คนไหนใช้พี่บางคนใช้ที่ข้อ และที่ขาดไปไม่ได้คือยานะฮะ ถ้าไม่มียาก็ไม่ต้องดูดนะครับ อ่านี่ เดี๋ยวนี้ ผมมาใส่แอปเปิล เนี่ยสองร้อยห้าสิบกรัมผมซื้อมามัน มันเหลือหน่อยเดียว แต่อันนี้ผม สั่งกับพี่อดัมมาแล้วว่า หนึ่งกิโลนะจ๊ะ อ่าดูนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูใกล้ๆ นี่นะนี่โจผมนะ ผมเมื่อใส่ยาเนี่ย นี่นะฮะ ใส่เนี่ยลงไป เนี่ยนะครับ เห็นรูห้ารูไหมฮะ พยายามให้ยาเนี่ยมันจะไปปิดมาก หรือถ้ามันปิดมากเนี่ยเราพยายามทำให้ยาเนี่ยมัน มันโป่งๆหน่อยมันร่วนๆหน่อย นะฮะ มันจะได้ มันจะได้แบบว่าเออ เผาไหม้ทั่วนะฮะ ผมทำไม่ค่อยถนัดเลยเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องเยอะมาก คือเรากะเอาให้แบบว่า พอดีอะครับ คืออย่ามากเกินไปเลย เพราะมันไม่หอม นะ ถ้ามันไม่หอมแล้วเนี่ยยาที่เราใส่ไปเนี่ยมันจะเปลืองฮะมันเสียไปฟรีไง อืมผมก็ไม่อยากให้เปลืองกันเนาะเพราะยามันก็แพงอยู่ นี่นะครับอืมผมก็ใส่เข้าไป อ่ะ ไม่มากไม่น้อยเกินนะฮะ กล้องไม่ชัดเลย อ่ะโอเคประมาณนี้ ถ้าเกิดพี่คนไหนเนี่ยทำอย่างนี้แล้วเอ้ยเหมือนมันจะแน่นไป พี่เป่าข้างล่างเนี่ยฮะ ยามันจะลอยขึ้นมาให้อากาศออกได้นิดนึง นะครับตรงรูเนี้ยเป่าเข้าไป เรานึกภาพเวลาเราดูดใช่ไหมฮะ ยาเนี่ยมันจะดูดอากาศจากข้างบนนี้ ลงมาออกทางนี้ปื๊ดแต่ถ้าเราเป่ากลับไปปื๊ดมันก็ต้องออกมาข้างบนถูกไหมฮะ อ่าโอเคคิดกันตามหลับ กันตามหลักไม่ใช่ตามหลับนะฮะถ้าตามหลับก็ไม่ต้องดูดนะฮะ เปลืองครับ อ่า ผมก็คิดว่าตอนนี้ อืม ถ่านของผมก็น่าจะแดงเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการขึงฟอยล์เช่นเดิม เนี่ยดู ผมแกะออกมามันก็ เนี่ยมันเป็นทรงเนี้ยผมก็เสียบโชะ ผมก็ขึงกลับ เหมือนเดิมไม่เห็นมีปัญหาอะไร ขึงฟอยล์กลับ แต่ตรงนี้ฮะถ้าขึงแรงเนี่ยมันขาด เนี่ยขาดไปรูเงี้ยแต่ช่างมันนะ เนี่ยขาดไปรูเงี้ยช่างมันผมดูดได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปเอาถ่านแป๊บนึง รอด้วย โอเคครับ ผมใส่ถ่านมาแล้วนะ นี่เดี๋ยวผมจะเอนกล้องให้ดู อ่าโอเคครับนี่ครับผมใส่มาเป็นอย่างนี้นะฮะ มันอาจจะแสบคอบ้างนิดหน่อยเพราะผมใส่ถ่านมาเยอะผมจุดมาเยอะไปหน่อย ถ้าจุดมาเยอะเนี่ยฮะเราก็พยายามให้มันไม่โดนรูอ่ะ ให้มันพ้นไปก่อน พอถึงเวลาแล้วมันก็จะเรียบร้อยเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะลอง ใส่ลงบนเตา แล้วก็จะดูดให้ดูเห็นๆนะฮะ ว่ามันออกจริงไหม อ่ะโอเคเห็นตรงเห็นเตาเรียบร้อยนะฮะ เหงื่อหยด โอเคครับ โอ้ยลองเลย ร้อนๆอย่างนี้ก็ดูดกันอีกเหรอฮะ อืมดีพี่บางคนก็ถามแล้วมึงทำอะไร เนี่ยนะฮะเพิ่งใส่ถ่านเป็นเงี้ย นะฮะช่วงเริ่มต้นมันจะเป็นอย่างนี้นะ ผมทำมันก็เป็นอย่างเงี้ยต้องปั๊ม มันไม่เหมือนกันในผับที่มันมีคนมาปั๊มให้เราแล้วพวกเด็กเสิร์ฟมันก็ดูดมัน สบายไงดูดฟรีไง ออกไหมครับ การที่เราจะดึงแล้วรู้สึกเหนื่อยไม่เหนื่อย ผมว่าอันนี้คือความคิดผมนะจากที่ผมเคยลอง ส่วนประกอบหลักอยู่ตรงนี้ฮะไม่ได้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ คือถ้าเกิดว่า ใส่ยาแน่นปักเนี่ย ให้พี่ใส่น้ำแค่นี้พี่ก็ดูดลำบากพี่ก็ดูดเหนื่อย นะฮะ แต่ถ้าพี่ใส่ตรงนี้เบาๆน้ำตรงนี้เยอะมันก็ไม่แมทใช่ไหม เนี่ยตรงนี้ผมว่าสำคัญที่สุด ถ้าพี่ใส่น้ำเยอะกว่านี้สักประมาณขีดนี้ พี่ก็ยังดูดออก ผมลองแล้วผมลองใส่น้ำแข็งไงไอ้นี้มันเอออะไรเงี้ย นะฮะ เนี่ยดูดออก เนี่ยน่าจะจะไหม้ทั่วละมันต้องไหม้ทั่วฮะพอความร้อนมันเกิดขึ้นปุ๊บ มันก็จะมีควันออกมาได้ อยู่ที่ว่าเราดึงแรงด้วยไหมครับ บางคนดึงช้าๆดึงเงี้ย ก็ออก ดึงเงี้ย ก็ออกแค่นี้ แต่เวลาผมดูดเนี่ยผมดูดแรงไง เนี่ย ถ้าเกิดว่ายาไหม้ สำลัก คันมาก นะฮะ เนี่ย มันถึงเวลาของมันแล้วมันมาแล้ว ที่ว่ามาก็คือ มึน มึนแล้วครับ ร้อนด้วย ก็ <coughs> สำหรับ วันเวลาที่ผมถ่ายคลิปนะครับก็ประมาณ ห้าโมงห้าสิบ ของวันที่ ยี่สิบสาม คือวันเนี้ย ดูตามเสื้อผมเนี่ย เสื้อไหว้ครูของบางพระนะครับ เอ่อวันนี้ก็ เป็น วันไหว้ครูนะฮะของวัดบางพระนะครับ ก็ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆน้องๆก็ มีมีไปสักบ้างนะผมเห็น แต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมก็สักมาแต่ผมสักน้ำมันนะฮะ ก็ ผมก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นของวัดบางพระของวัดบางพระนะฮะเป็นลูกศิษย์ของวัดบางพระเลยเพราะว่าผมไม่ได้สักกับหลวงพ่อเปิ่นหรอกผมไม่ทัน นะฮะ ก็ ฝากด้วยนะฮะ สำหรับ พี่ๆน้องๆที่ เป็นศิษย์ของวัดบางพระด้วยนะครับ การกตัญญูต่อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ ก็ ก่อนออกจากบ้านก่อนไปไหนมาไหนเนี่ยหรือเข้าบ้านเนี่ยไหว้พ่อไหว้แม่ซะบ้าง อืมไม่ใช่สักแต่ว่ามาถึงเอ้ยอืม เถียงเลย มันก็ ผมก็มีบ้างอะเถียงเขาอะแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีใช่ไหมล่ะการกตัญญูเป็นสิ่งที่ดีนะครับตกน้ำไม่ไหล เพราะตัวเราหนักไม่ใช่ ตกไฟไม่ไหม้อืมไม่ใช่ไม่ฮะ มันเป็นคำพูดเฉยๆฮะ อืมก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณพี่ๆที่ เอ่อเข้ามาดูเข้ามาติชมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์หรือว่า พี่ที่ dislike ก็ถ้าเห็นว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีพี่ก็ dislike ได้นะครับผมไม่ได้ห้ามผมไม่ได้ว่า มันเป็น มุมมองส่วนบุคคลนะฮะ แต่ละคนก็มองต่างกัน ก็คือบางคนอาจจะมองว่า เอ้ย มึงทำอย่างเงี้ย มันเป็นยาเสพติด มันไม่ดี มันจะตาย มันจะแรงกว่าบุลงบุหรี่อย่างเงี้ย ผมไม่สน ผมจะดูด นะฮะ อืม มันจะเป็นมะลงมะเร็งผมไม่รู้ ชีวิตผมผมก็หาความสุขของผมบ้าง ไม่ใช่ว่าไอ้ผมมานอนเงี้ย นั่งดมควันบุหรี่ ผมก็ตายอย่างเงี้ยฮะ ใครจะบอกว่าตายอย่างทรมาน ผมไม่รู้ ตอนนี้ผมยังไม่ทรมาน ใช่ ผมยังไม่เห็นโลงศพ ผมก็ยังไม่หลั่งน้ำตา ใช่ แต่มันก็ความสุขผมอีกอะ มันแล้วแต่คนอะ ทำไม ทำไมบุหรี่ที่ว่าไม่ดี เขาก็ยังผลิต ทำไมมันไม่ผิดกฎหมายอะฮะ เออ แถมเสียภาษีก็เยอะ อันนี้ผมก็ไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายอะไรมากนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ ที่ เข้ามารับชมรับฟังเอิมผมบ่นผมแพร่มพร่ำอะไรเงี้ย อืม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบ คลิปนี้เท่านี้นะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณอีกทีครับ